พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำท่วมนาเด้อจ้าเด้อ นี่ท่วมถนน ป่ายงป่ายางเพิ่นก็ท่วมหมดข้าว นายาย โอ้ย ท่วมเหลือบ่เหลือเลย ท่วมสิได้หยังน้อกินข้าวปีนี้ เบิ่งน้ำท่วม สิพาย่างเบิ่งน้ำท่วมนาเด้อพี่น้องเอ้ย ติล่ะ น้ำยังเลิก แต่ขนาดในหนทางย่างนี่ก็สิถึงหัวเข่าแล้วจ้ะ ทุ่งนาสิไปเหลือหยัง นี่ตัวนี้นานี่เพิ่นบกแล้วนี่ ทางเทิงเพิ่นเหลียวเห็นข้าวแหน่ละ อย่างเงี้ยนายายทางใต้ติ บ่เหลือเลยแหละ เบิ่งติละน้ำไหล วังนี่ก็ไหล ไหลตาดเลยค่ะนี่ ย่างๆนี่เป็นทางคอนกรีตเด้อค่ะเด้อ นี่สิเพียงหัวเข่าแล้วนี่ ทางคอนกรีตนี่ อืม นี่ป่ายาง ป่ายางน้องสาวก็ท่วม นี่ข้าวเพิ่น แต่ว่าข้าวเพิ่นเห็นแหน่แล้ว มันอยู่ เริ่มลงแหน่แล้วจ้ะนี่ ข้าวเขียวเห็นใบเขียวๆแล้วตัวนี้ ไคแหน่อยู่ โอ้ย จั่งใดสิได้กินได้อยากเอาน้อปีนี้เนาะ โอ้ย นี่ทาง ทางคอนกรีตเด้อค่ะพี่ นายายทางต้นบกพู้นค่ะนี่ นายายที่เคยเป็นสวนงัว หม้องคอกงัวเด้อค่ะ เบิ่งมีแต่น้ำเด้อค่ะนี่ ทางนั้นนายายท่วมบ่เหลือ บ่เหลือจักหน่อยเลยจ้ะ พู้น ทางพู้นทางต้นบกพู้น ทางพู้น พู้นทางพู้น ประมาณทางนี้ไร่ทางนี้น่ะสิบห้าไร่ค่ะเนี่ย ทางนี้สิบห้าไร่ บ่เหลือค่ะ ท่วมเกลี้ยงเลยทางต้นบกพู้น เลาะไปทางพู้นทางพู้น แต่ทางนี้เป็นนาของน้องสาว นี่ เพิ่นลดแหน่แล้วทางนี้เพิ่นเห็นข้าวเพิ่นแหน่ ข้าวเพิ่นสูง ทางนั้นติ น้ำไหลพัดไปเบิดเลย บ่พัดหมดดอก แต่ว่าพัดจนล้มนอนเนาะค่ะเนาะ มันก็สิได้อิหยังล่ะทางพี้ โอ้ย ยังอีกทางแปลงหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกพู้น สอง สองหม้องมันก็ท่วมบ่เหลือคือกัน ปีนี้ได้ข้าวหว่านข้าวได้งามอยู่ ใส่ปุ๋ยไว้แล้วยังมีน้ำมาท่วม ท่วมบ่ลงพอเทื่อ ก็สิได้หยังท่วมบ่ลงพอเทื่อ อื้อ น้ำ น้ำจั่งใดน้ำไหลขึ้นไปทางทิศใต้วะ พู้น น้ำไหลขึ้นไปทางพู้น พู้นน้ำไหลไปทางพี้ พี้ พี้ น้ำไหลไปทางพี้ อืม โอ้ มีคนใส่มองไปลองยกยกของเพิ่นเบิ่งกันนะ ยกซื่อๆ เป็นจั่งใด ป๊าด จะแม่นเนาะ โอ้หอย น้ำเลิกแฮงหม้องนี้ อย่าว่าลืมลมเด้อ โอ้ยเลิกแท้ สิยกเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มีปลาบ่นี่ โอ้โหโหโห เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน มันมีหยังอยู่ได้บ่ <laughs> บ่เห็นถืกซ้ำนาเอ้ย ถืกอยู่ถืกอยู่ใกล้ๆ เอาไว้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิว่ามาลักยามปลาเพิ่น ป๊าโธ่ บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยพุ่นไต่ต้นบกลงไปพุ่นแล้วนายายพุ่น ทางพุ่นแหละโอ้ย หมดหมดหมดปีนี้บ่เหลือหยัง ธกสธกสก็บ่ได้ดอกเงินน่ะ เป็นจั่งซี้บ่ได้หยังเลยเฮ็ดจั่งใดสิหากินแบบใดกัน เบิ่งติล่ะน้ำ ขนาดเลาะหมู่บ้านนี้นี่เบิ่งน้ำติล่ะ บัดไปทุ่งนามันสิส่ำใด มันเป็นห้วยจวบ ห้วยจวบกับห้วยเสนมาชนกันจ้ะ อยู่หมู่บ้านนี่มันก็เลย น้ำมาปะทะกันอยู่นี่บักหลายเลย เออบ่ลงง่ายเป็นสิบกว่ามื้อแล้วบ่ได้ดอก บ่ได้ข้าวได้น้ำดอกจ้ะ พี่น้องเอ้ย จั่งใดเอา ได้กินบ่ปีนี้จั่งใดเอา ตายตายตาย โอ้ยบ่เคยได้ลงมาเบิ่งนา ตั้งแต่ท่วมมาเป็นสิบกว่ามื้อแล้ว มื้อนี้มื้อใดว่างก็ได้อยู่เฝ้าแต่คุณยาย ก็บ่ได้ลงมาจักเทื่อมื้อนี้ ตื่นได้มาเลย ประมาณห้า หกโมงกว่าแล้วมื้อนี้มาถ่าย เบิ่งในมาเบิ่งไร่เบิ่งนามาเจอแต่น้ำท่วมพี่น้อง โอ้ย บ่กินนำเพิ่นดอก กินได้ยากดอก อืม คัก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  ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้ออย่าลืมกดไลก์กดแชร์ย่ามาภูผานำแหน่เด้อจ้าเด้อ